ยังไม่จบ ไอจีแมวแตงโมเคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์รูปนักการเมือง แม้ก่อนหน้านี้บังแจ็คจะออกมาโพสต์ว่าได้ส่งของกลับคืนให้กับคุณแม่แตงโมนิดาแล้ว ขณะนี้ได้กู้มือถือแตงโมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังส่งมือถือคืนแม่แตงโมเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีอาญาต่อไป ส่วนใครก็ตามที่หมิ่นประมาทหรือคุกคามชีวิตส่วนตัว จะดำเนินคดีตามกฎหมายอเมริกาและกฎหมายไทย โดยมอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายพรรคไทยศรีวิไลย์ดำเนินการต่อไปขอรับรองว่าสิ่งที่กู้ข้อมูลมือถือแตงโมมาได้ ถ้าทุกคนเห็นจะต้องตกใจแน่นอน แต่ล่าสุดกลับกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อพบว่าอินสตาแกรมแมวของแตงโม melonsmonsters มีการเคลื่อนไหว โดยโพสต์ภาพของดาราสาวผู้ล่วงลับ พร้อมแคปชั่นระบุว่า ว่ายน้ำเก่งจมน้ำได้ไง นอกจากนี้ยังได้ลั่น ไอ จี Story เป็นรูปของนักการเมืองชื่อดัง ที่ใครๆก็รู้จัก คือไผ่วันพ้อย งานนี้ชาวเน็ตหลายคนเริ่มไม่ขำด้วยแล้ว เข้ามาคอมเมนต์โจมตีสนั่น ไอ จี เลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ